ตาย
I can
เดี๋ยวจะทำให้
the future.
อย่าเพิ่งเอาท่าเมื่อกี้เนี่ยยายชอบท่าเมื่อกี้
ตอนนี้ใบบุญอารมณ์ดีนะคะ ไม่ยอมร้องงองแง
เด้อ
เพราะฝีมือของคุณยายย่าทวด
อย่าจับนะ
ย่าทวดทำให้ วันนี้พิเศษหน่อยเอามหาหิงทากระหม่อม <laughs> ทาทั้งตัวเลยเพราะแหวะนมบ่อย
น้องนิงน้องนิง น้องนิงน้องนิง
สองนิ้วหน่อยนะ สองนิ้วหน่อย
บายบุญ บายบุญ
<laughs>
ดู อารมณ์มันดีนะเห็นไหม
อืม
พี่ไบ
กิน
เห็น
ส์บุญ
อิ่ม
ไหมฟ้า เมื่อกี้ปุกปุกอย่างนี้ แพมเพิร์สแน่นแล้วเนี่ย
บายบุญ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแพมเพิร์สอีก บายบุญ บายบุญไอ้หมา ว้า อุ๊มาอีกแล้วลุงนะลอก มาอีกแล้ว
แวะบ่อย
ออกเป็นตอนๆเนี่ยย่าจีซีออกให้ เป็นตอนๆเลย มันจะกลืนเข้าไปไหมล่ะ ไม่ต้องกลืนเข้าไป ไม่ต้องกลืนเข้าไป ให้
จะอ้วก จะอ้วก
กินตอนนมเข้าไป กินเข้าไปตอนนม กินเข้าไปบายบอน บายบอนคนเก่ง เฮ้ย ไอ้บายคนเก่งคนเก่ง คนเก่ง
ระดมถ่ายระดมมานี่กันหมดเลยเห็นไหมใบบุญเอง
คนเก่ง
popular มากเลยนะ
เฮ้ยบายบอน บายบอน
แบ็คพิงคนต่อไป
ยายดู
เอาออกเอาออก
<laughs> ไหนไหนตาดูหน่อยดิ โอ้โห
หนูโป๊ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าให้
ให้ทายาก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุด
เอ้ยก็มันทาแล
ไม่จะต้องเปลี่ยนเพิดนี่เนี่ยเพิดมันแข็งแน่นแล้ว
้ว
โอ้ใส่จมูกแดงเลยดูเหมือนกันไหม
น่า
เหมือนกันไหม
<laughs> ไปล่าง
ดูน้องน้องทำนะ
มันเสียงดัง เอาไปล่างขี่เขียวอือแล้วกินหยังมานี่แม่มัน